จากนโยบายแนวทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2559 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ประกาศให้เป็นปีแห่งการลดต้นทุนการผลิตทางการเกษตร นำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาและการวางแผนทำเกษตรแบบยั่งยืน พร้อมกับการวางรากฐานทางการเกษตรในระยะยาว โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ คือการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสทางการแข่งขัน ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ที่มีอยู่ แต่ให้เพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น อีกทั้งยังให้เกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนองค์ความรู้ โดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย ซึ่งนโยบายนี้ได้นำไปสู่แผนโครงการเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรรายย่อย ให้มีการรวมกันผลิตสินค้าทางการเกษตรร่วมกัน มีการบริหารจัดการร่วมกัน ตั้งแต่การร่วมกันผลิต การจัดหาปัจจัยการผลิต รวมถึงการจำหน่าย ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างยั่งยืน ภายใต้การสนับสนุนและบูรณาการของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เกษตรกร และหน่วยงานภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นอกจากข้าวและพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ แล้ว อ้อยก็ยังเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ถึงแม้ว่าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยจะมีความก้าวหน้าค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม ชาวไร่อ้อยก็ยังประสบปัญหาต้นทุนการผลิตที่ยังสูงอยู่ดี สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กระทรวงอุตสาหกรรม จึงเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักที่จะทำหน้าที่ในการส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย เกี่ยวกับนโยบายนี้เช่นกัน
เกษตรสมัยใหม่เนี่ยมันก็ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเกษตรที่มีการนำเอาความรู้นะครับหรือว่าการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยเข้าไปใช้นะครับทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นความเสี่ยงในเรื่องต่างๆเนี่ยมันหมดไปนะครับเราก็จะมีการพัฒนานะครับเป็นเกษตรที่อาจจะมีการรวมแปลงนะครับมีการบริหารจัดการที่ดีรวมไปถึงการเรื่องของการนำเครื่องจักรกลมาใช้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับของเกษตรขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะเข้าสู่ Thailand 4.0 เนี่ยเราอยากเห็นอะไรนะครับเราอยากเห็นเขาเรียกว่าเกษตรแบบผู้ประกอบการนะครับเกษตรแบบผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นเกษตรมืออาชีพเลยนะครับจะทำเป็นเรื่องๆไปตามที่ตัวเองถนัดนะครับเรามีเรื่องของการวิจัยพันธุ์อ้อยถูกไหมครับแต่การวิจัยพันธุ์อ้อยเนี่ยวันนี้ยังดำเนินการด้วยเงินของรัฐบาลอยู่นะครับแต่ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเกษตรกรเนี่ยเขามีความรู้นะครับเขามีการเก็บรักษาพันธุ์ต่างๆที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะวิจัยพันธุ์ของตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรามีการวิจัยและพัฒนาเรื่องของเกษตร ทุกอย่างนะครับมันก็นำไปสู่การสร้างผู้ประกอบการที่เรียกว่าเป็นเกษตรแบบผู้ประกอบการ ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้องค์ความรู้ การทำลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทำเป็นแบบมืออาชีพ สามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่ทำการเกษตรแบบเดิมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ทันสมัย เครื่องจักรต่างๆ ที่เราต้องพัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสมสำหรับพื้นที่แล้วก็การใช้งาน ชาวไร่อ้อยปลูกอ้อยส่งให้กับโรงงานนะครับ ถ้าสองฝั่งเนี่ยสามารถที่จะจับมือกันได้นะครับ ชัดเจนนะครับ รัฐเนี่ยเข้าไปช่วยดูนะครับในเรื่องการว่าจะพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่อย่างไร ถ้าโรงงานทำอย่างนี้แล้วโรงงานจะได้อะไรนะครับ โรงงานก็จะได้ใจกับชาวไร่ถูกไหมครับ เวลาตัดอ้อยก็จะส่งอ้อยให้กับโรงงาน เมื่อสามารถที่จะมีสมาชิกเยอะๆเนี่ย โรงงานก็สามารถที่จะบริหารจัดการอ้อยต่างๆเนี่ยให้มันมีการเข้าหีบได้อย่างมีประสิทธิภาพสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยได้มีการร่วมมือกับมหาลัยขอนแก่นนะครับในการที่จะวิจัยในเรื่องของการที่จะนำเอาน้ำกับปุ๋ยเนี่ยมาใช้ในแปลงเพาะปลูกพืชอ้อยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ทำอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับ อาจจะมีการรวมแปลง ซึ่งตรงนี้อยู่ระหว่างการที่จะต้องคุยกับทางโรงงาน เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าภาคเอกชนเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนาเกษตรกรเราเนี่ยให้มีความรู้ความสามารถในการดำเนินการ ซึ่งเรายินดีที่จะสนับสนุนอยู่แล้วครับในส่วนนี้
ปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้อ้อยแปลงใหญ่เกิดขึ้นได้นั้น มีตั้งแต่การใช้นวัตกรรม การวิจัย และความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย และผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาล สามารถใช้ปัจจัยการผลิต และวิธีการปลูกอย่างแม่นยำ และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคเกษตร ต่อมาคือการพยายามควบคุมปัจจัยผันแปร เช่น ดิน น้ำ สภาพอากาศให้ได้มากที่สุด รวมทั้งการรวมกลุ่มการผลิตของเกษตรกร เพื่อให้มีขนาดแปลงที่เหมาะสมเชิงเศรษฐกิจ เพื่อให้ประสิทธิภาพการผลิตอ้อยและน้ำตาลสูงขึ้น ต้นทุนลดลง สามารถผลิตสินค้าเกษตรที่เทียบเคียงได้กับนานาชาติ
วันนี้เนี่ยการรวมแปลงเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอ้อยเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกปีละครั้ง การที่จะดำเนินการครั้งนี้จะต้องรอให้อ้อยเนี่ยมีการรื้อแปลงก่อน เพราะว่าปลูกไปแล้วเนี่ยบางแห่งเนี่ย อาจจะ 3 ปีถึงรื้อแปลง การที่จะทำในส่วนนี้เนี่ยมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาแปลงที่มีการรื้อแปลงแล้วเนี่ยมาเริ่มต้นที่เป็นแกนก่อน จากนั้นก็ขยายพื้นที่ออกไป ทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีความเหมาะสมนะครับ ว่าถ้ารื้อแปลงแค่นี้เราจะไปทำลักษณะของร่องต่างๆ แนววิ่งของรถตัดอ้อยต่างๆเนี่ยมันต้องรอให้เกิดความพร้อมขึ้นมา มันก็เป็นความลำบากอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้ผมคิดว่าภาคเอกชนเนี่ยให้ความตื่นตัวนะครับ และภาครัฐบาลเองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับ ปัญหาอันหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ความรู้นะครับในการที่จะพัฒนาเครื่องจักรกลเนี่ยให้มันทัดเทียมกับต่างประเทศ ก็จะต้องมีการพัฒนาในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการส่งเสริมเนี่ยวันนี้เนี่ย กระทรวงอุตสาหกรรมโดยรัฐบาลนะครับโดยรัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติเงินนะครับมาถึง 9,000 ล้านนะครับแล้วก็ให้แต่ละปีเนี่ย 3,000 ล้านก็คือ 3 ปีใน 3,000 ล้านนี่นะครับก็หมายความว่าให้เกษตรกรเนี่ยมากู้ โดยคิดดอกเบี้ยราคาถูกนะครับก็คือเสียค่าดอกเบี้ยแค่ 3% เท่านั้นเองนะครับแล้วรัฐที่เหลือรัฐ ก็สนับสนุนให้นะครับถ้าเป็นกลุ่มเสียแค่ 2% เองนะครับแล้วก็รัฐสนับสนุนซึ่งการเสียภาษีในอัตราที่ต่ำมากๆนี่นะครับก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความคุ้มค่าในการที่จะพัฒนา หรือว่าในการที่จะซื้อเครื่องจักรกลเนี่ยมาใช้เช่นรถตัดอ้อยเนี่ยปีหนึ่งจะต้องตัดได้ถึง 20,000 ตันนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับเราก็อยากจะมองเห็นว่า เกษตรกรเนี่ยมีการรวมพื้นที่การปลูกเพื่ออะไรนะครับเพื่อการเพิ่มผลิตภาพการเพิ่มผลิตภาพคือการลดต้นทุนนะครับมีความยั่งยืนเกิดขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็คือแนวความคิดที่เรียกว่าเกษตรสมัยใหม่ใช้จักรกลเนี่ยมันจะต้องจินตนาการคืออยากให้มันมีความชัดเจนแล้วมีความมั่นคงมั่นใจของเกษตรกรในการที่จะปลูกอ้อยส่งให้กับโรงงานแบบมืออาชีพนะครับ
ในสภาพสังคมไทยปัจจุบันยังมีความจำเป็นที่จะต้องทำทั้งเกษตรรูปแบบเดิมและเกษตรสมัยใหม่ ทั้งสองแบบต่างมีข้อจำกัด ข้อดี ข้อเสียที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ตาม อนาคตเกษตรกรของไทยที่กำลังจะก้าวสู่เกษตรสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบ โดยจะเห็นได้จากการที่เทคโนโลยีและเครื่องจักรได้เข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แน่นอนว่าเรื่องการเกษตรระบบแปลงใหญ่นั้นจะต้องเกิดจากความพร้อมใจกันของเกษตรกร แต่หากทุกภาคส่วนอาศัยความพร้อมอกพร้อมใจขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน บวกกับการเปิดรับสิ่งใหม่ๆของเกษตรกร ประเทศไทยที่เป็นประเทศที่มีสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวย มีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย จะเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเป็นอันดับต้นๆ เทียบเคียงมาตรฐานโลกได้อย่างแน่นอน